ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะคะ โคจรเปลี่ยนแปลงในวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ส่งผลดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนแรกกรกฎาคม มีทิศทางอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน หรือคำนวณแบบใดก็ตามเราเป็นราศีพฤษภก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องดวงแบบไทยๆการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะคะ ที่ผ่านมาอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ ในวันที่ 2 กรกฎาคมจะโคจรเข้าสู่การทับลัคนานะคะ แล้วก็มีกำลังทางดวงดาวที่เข้มแข็งมากขึ้นนะ เนื่องจากจะมีความเป็นเกษตราธิบดีนะคะสำหรับในข้อที่1นะคะ เมื่อดาวประจำตัวเข้มแข็ง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เรื่องตัวตนของชาวพฤษภนะคะ กลับมามีพลังนะในเชิงความคิดอ่านเรื่องของการจัดการจัดแจงต่างๆ รอบตัวได้ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวมันก่อเกิดกำลังขึ้นนะคะ นอกจากนี้ดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ส่งผลเรื่องเสน่ห์นิยมแปลกๆนะคะ ช่วงนี้ชาวพฤษภจะเกิดสภาวะความดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เกื้อหนุนสนับสนุนนะ เนื่องจากดาวศุกร์มีกำลังเสถียรนะคะ ดังนั้นก็เป็นความดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเชิงการคบหาการสนับสนุนนะคะ ลูกค้าต่างๆ หรือแม้แต่คนให้ความเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดีขึ้นนะคะ ดาวศุกร์ช่วงนี้จะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ก็ทำให้ชาวพฤษภบางช่วงก็จะสัมพันธ์กับเรื่องต่างชาติต่างภาษานะคะ บางครั้งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแปลกๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะคะ เรื่องของใช้ของสวยงาม ซึ่งอาจจะหมายถึงทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็ได้ หรือว่าได้รับข้าวของฝาก ชีวิตเกี่ยวข้องมากขึ้นนะคะ กับเรื่องของสวยๆงามๆนะ หรือเป็นเรื่องเชิงศิลปะการออกแบบการสร้างสรรค์ต่างๆได้ เนื่องจากดาวศุกร์ถือว่ามีมาตรฐานแข็งแรงนะคะเป็นช่วงเดียวกันนะคะกับที่ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคร่วมกับดาวพฤหัสในภพเรือนการเงินนะถือว่าก่อเกิดคู่มิตรในเรื่องเงินนะคะช่วงนี้ก็มีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่อง การหาเงินหาทองนะบางอย่างเป็นเรื่องการสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ธุรกิจในแวดวงสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นใช้บ้านใช้รถทำมากินนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่หรือช่วงนี้นะคะชาวพฤษภนะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนะอันสัมพันธ์มาจากเรื่องที่ดินเรื่องสวนไร่นาเรื่องบ้านช่องรถราต่างๆที่กำลังจะเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะปรับปรุงเพื่อหาเงินนะหรือใดๆก็ตามเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่ช่วงนี้สัมพันธ์กับเรื่องเงินนะคะอาจหมายถึงการเกี่ยวข้องเชิงครัวเรือนนะบางทีก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับบ้านช่องนะคะญาติพี่น้องต่างๆหรือแม้แต่การใช้จ่ายเงินก็มักเกี่ยวข้องกับเรื่อง บ้านช่องที่อยู่อาศัยด้วยเหมือนกันเรียกว่าช่วงนี้ชาวพฤษภนะคะสัมพันธ์กับเรื่องครัวเรือนมากนะบางทีได้ข้าวของชิ้นใหญ่แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายการดูแลภาระส่งเสียของชาวพฤษภก็มีเยอะเช่นกันนะคะเป็นจังหวะที่เงินก้อนก็อาจจะเกิดขึ้นนะเช่นมักหยิบจับเงินก้อนช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการหมุนเข้าหมุนออกนะคะหรือแม้แต่การจับจ่ายใช้สอยก็เป็นก้อนด้วยเช่นกันเนื่องจากความเป็นคู่มิตรก็ทำให้เป็นความหมายเชิงมรณะของดาวพฤหัสมันก็โดดเด่นด้วยก็คือ ลงทุนเยอะก็ใช้เงินเยอะนะคะได้ข้าวของใหญ่แต่ก็จ่ายออกไปมากนะเป็นลักษณะคู่มิตรในเชิงการรับจ่ายใช้เงินนะคะสำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธกับดาวพระเกตอยู่ในเรือนเพื่อนสังคมนะซึ่งดาวพุธของชาวพฤษภนะคะก็คือเรื่องเงินแล้วก็เรื่อง ลูกหลานบริวารโชคดีโชคเฮงแต่ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะก็คือเรื่องเสน่ห์นิยมก็มีความเสถียรดังนั้นชาวพฤษภจะมักได้เงินนะหรือมีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้อุปถัมภ์ประเภทผู้ติดตามนะคะมีคนเกื้อหนุนอยู่ตลอดนะหรือว่าเงินทองช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องงานกลุ่มงานทีมนะคะมักมีคนมาเกื้อหนุนในเชิงมวลชนนะเรียกว่าชาวพฤษภก็จะได้เงินได้ทองเพราะมีคน เกื้อหนุนนั่นเองนะคะดาวพระเกตกระตุ้นเรื่องสังคมนะก็จะมีลักษณะการพบปะเจอเพื่อนฝูงก็ได้นะเช่นการนัดหมายรวมกลุ่มรวมรุ่นนะคะการงานประเภทงานบวชงานสำคัญทางศาสนางานแต่งงานที่เป็นเชิงประเพณีต่างๆนะคะบางท่านก่อเกิดเพื่อนทางไกลได้ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคบหาคนต่างจังหวัดด้วยนะเนื่องจากดาวในภพเรือนนี้นะคะก็หมายถึงเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะชีวิตก็เกี่ยวข้องกับเรื่องปุตตะนะคะใกล้ชิดลูกหลานบริวารนะคะมีภาระเกี่ยวข้องเชิงส่งเสียเลี้ยงดูนะคะรวมไปถึงเป็นช่วงที่ไอเดียความคิดบรรเจิดเนื่องจากดาวพระเกตกระตุ้นนะทำให้เรื่องคิดอ่านหาเงินมันก็จะมีเยอะเป็นพิเศษนะคะไอเดียบรรเจิดนะใครที่ทำงานโดยเฉพาะการออกแบบสร้างสรรค์ในช่วง2กรกฎาคมไปนะคะถือว่าชีวิตจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับงานเชิงนี้ได้ดีขึ้นนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะก็เป็นตัวแทนเรื่อง ศิลปะการออกแบบของสวยๆงามๆอาหารการกินความแปลกใหม่นะคะเรียกว่าอะไรที่เป็นการวิวัฒนาการให้แตกต่างเหนือคู่แข่งขันนะคะสิ่งใดที่เป็นความแปลกใหม่ในเชิงการงานการค้าจะส่งผลดีให้ชาวพฤษภได้เงินได้ทองนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องราวดาวอังคารนะคะที่ยังคงอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะเล็งกับราหูในภพเรือนกัมมะนะถือว่าคู่นี้ก่อเกิดความสัมพันธ์กันในเชิงคู่ธาตุลมนะคะ ชาวพฤษภนะคะจึงมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจนะสัมพันธ์กันทั้งเรื่องงานและเรื่องครอบครัวช่วงนี้เรียกว่าแบกรับสองไม้สองมือนะคะบางครั้งเป็นเรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงเชิงการงานนะบางทีก็จะมีจังหวะประสบความสำเร็จไม่คาดคิดนะคะบางอย่างไม่ได้หวังอะไรเยอะก็กลับเป็นเงินเป็นทองนะหรืออะไรที่ไม่คาดคิดนะคะก็มาเป็นเรื่องเงินทองได้รับผลประโยชน์ได้นะเรียกว่ามีจังหวะได้โชคดีแบบคาดไม่ถึงนะคะอย่างไรก็ตามความรั่วไหลก็เกิดขึ้นกับเรื่องครอบครัวการลงทุนนะเรียกว่าได้รับมาก็มักเอาไปต่อยอดนะคะหรือว่าลงทุนเรื่องลูกหลานบริวารเรื่องอนาคตนะซึ่งช่วงนี้ชาวพฤษภถือว่ามีภารกิจหลายด้านหลายทางนะทั้งส่วนการแบกรับและทั้งส่วนเรื่องการคิดอ่านเชิงอนาคตนะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะคะทำให้เรื่องการสื่อสารถือว่า จำเป็นต้องติดต่อนะไม่ว่าจะเป็นเชิงสังคมนะคะมีภารกิจติดต่อประสานงานเยอะขึ้นนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิง ต่างชาติต่างภาษานะคะก็จะมีความเกี่ยวข้องบางทีได้เงินทางไกลนะคะเงินจากต่างชาติเรื่องของเงินเกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดเรียกว่าอะไรที่เป็นเชิงติดต่อไกลๆนะส่งผลดีกับชาวพฤษภนะคะความมีเสน่ห์โดดเด่นในช่วงนี้นะคะก็ดึงดูดมาทั้งเรื่องผู้สนับสนุนนะคะช่วงนี้พูดจาดีๆใช้วาทศิลป์นะบางทีก็จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะเป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภก็จะเป็นลักษณะแปลกๆด้วยนะเช่นการคบหาในแบบที่ไม่ชัดเจนแต่มีความสม่ำเสมอช่วงนี้ก็จะมีความรักแปลกๆได้นะคะการก่อเกิดความรักครั้งใหม่นะคะ หรือเรื่องของการคบหาสมาคมแวดวงที่แปลกไปนะเช่นบางท่านก็ขยับขยายการงานไปสร้าง connection ใหม่ๆนะคะหรือมักเข้าสังคมในเชิงการงานงานอดิเรกการศึกษาต่างๆนะที่ทำให้เราพบเจอเพื่อนสังคมใหม่ๆได้นะเป็นจังหวะที่เป็นความโดดเด่นนะคะเรื่องความขยับขยายเชิง connection ของชาวพฤษภในส่วนหนึ่งสำหรับชาวพฤษภนะคะช่วงนี้ถือว่าหลายสิ่งนะก็เป็นไปในเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาวตัวตนดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามดาวประจำตัวของชาวพฤษภนะคะเป็นทั้งเรื่องอริด้วยนะดังนั้นเวลามีคนรักคนชอบมันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือศัตรูอุปสรรคคู่แข่งนะคะก็อาจจะมีมาพร้อมๆกันนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวการแบกรับความเหน็ดเหนื่อยก็มีด้วยนะชาวพฤษภต้องบอกว่าชีวิตไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆมันต้องลงทุนลงแรงนะแต่ช่วงนี้ดาวส่งผลดีนะคะทำให้ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆก่อเกิดความก้าวหน้าหรือมีความหวังเกิดขึ้นเป็นช่วงที่เงินทองยังหาได้นะคะเนื่องจากดาวก็ส่งเสริมให้หลายสิ่งมันมีผู้เกื้อหนุนอยู่นะคะอย่างไรก็ตามจังหวะจ่ายออกก็มักจะจ่ายเป็นก้อนเป็นเงินใหญ่ได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากคู่มิตรก็สัมพันธ์กับเรื่องรายจ่ายนะคะเรื่องราวเชิงสุขภาพนะยังคงเกี่ยวข้องสัมพันธ์เนื่องจากดาวมฤตยูทับลัคนานะคะโรคภัยแปลกๆนะคะโรคเก่ากำเริบหรือการดูแลสุขภาพนะถือว่าชาวพฤษภละเลยไม่ได้นะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอาทิตย์และดาวอังคารของชาวพฤษภก็จะมีกำลังเปลี่ยนแปลงเป็นมหาจักรนะคะก็จะมีสภาวะเรื่องภารกิจในเชิงครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นนะบางครั้งเป็นความ active หรือไม่มีใครทำก็ต้องลงไปหยิบจับทำเองนะคะเป็นจังหวะที่ความ active ความเหน็ดเหนื่อยนะคะเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากจะมีสภาวะรอบด้านนะที่ทำให้เราจะต้องจริงจังมากขึ้นนะคะซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมกันทุกราศีนะคะฝากข่าวสารถึงพ่อแม่พี่น้องชาวพฤษภสายบุญนะคะสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะคะได้ใช้ทั้งประโยชน์และได้บุญในเวลาเดียวกันนะไปเสริมดวงชะตาเนื่องจากช่วงนี้ดวงดาวพลิกไปพลิกมาได้นะคะรับฟังรายละเอียดกันได้ที่ท้ายคลิปนะคะขออวยพรให้ชาวพฤษภโชคดีทุกท่านในจังหวะที่ก่อเกิดดาวคู่มิตรในเรือนการเงินนะคะสิ่งใดที่เหนื่อยยากเป็นอุปสรรคก็ขอให้ผ่านพ้นได้นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก 159 บาท เหลือเพียง 120 บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลัน